อะไรก็เปลี่ยนเลยเออ
ก็เปลี่ยนเลยเออ
ใช่ไม่ได้งมงาย
ไม่งมงายเท่าไหร่เลยแค่เปลี่ยนเลยครับ
เออเปลี่ยนเลย
แต่ก็คือเปลี่ยนด้วยความสมัครใจทั้งคู่หรือคุยกันยังไงครับพี่
เหมือนกันก็สมัครใจทั้งคู่ครับก็เปลี่ยนแล้วก็ คือตอนนั้นอยากมีลูกจริงๆแล้วก็คือจริงๆทั้งทำกิฟต์ทั้งทุกทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยแล้วก็เลยอย่างที่บอกว่าลองดูว่าเปลี่ยนชื่อเผื่ออะไรจะดีขึ้นอย่างเงี้ยประมาณนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยน
เออ อืม อืม อืม
อืม
นามสกุลด้วยเปลี่ยนหมดเลย
อืมอัน
ฮะ
ใช่
นี้คือเปลี่ยนเฉพาะบ้านเราหรือว่าต้อง
บ้านเรา
เปลี่ยนเฉพาะบ้านเรา
เออ
เป็น
ครอบครัวเรา
ครอบครัว
ครอบครัวเรา
เราครับ
จริงๆคุยกันยังไงบ้างเพราะว่าด้วยชื่อมันโอเคได้แต่นามสกุลมันเป็นนามสกุลของเราอะไรของพี่เขต
ครอบครัวเรา
คุยกันยังไง
อย่า
นามสกุลนามสกุล
คุยกันสองคนยังไง
นามสกุลนะครับ
เออ
นามสกุลพี่เขตทำไมถึงเปลี่ยนเปลี่ยน
ทำไมครับ
เออถึงต้องเปลี่ยนพร้อมกันเพราะมัน
แล้วเป็นยังไงอะไร
อ๋อ
ต้องทำใจยากไหมหรือว่าไง
คือนามสกุลก็จริงจริงๆแล้วเป็นนามสกุลที่แบบ เหมือนจริงๆนามสกุลเนี้ยมีประมาณ3ชั่วอายุคนไหนจะไปสืบนะจริงๆต้นตระกูลไม่ใช่นามสกุลนี้ครับ
อืม อืม
แต่ว่าเราก็ภูมิใจนะที่ใช้นามสกุลนี้แต่ว่าถึงเวลาเราจะเปลี่ยนเราก็แบบว่าพอดี ก็มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่แล้วก็โอเคอย่างเงี้ย
ก็ไปขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาต
อ๋อ
แต่ตอนนั้นคือด้วยทุกวิถีทางอะที่แบบจะ
คุณย่า
เออ
มีลูกไงเออ
อืม
ครับ
จริงๆนามสกุลมันแปลว่าอะไรครับพอเปลี่ยนแล้ว
ไว้แต่ละเออแปลว่าอะไร
อ๋อที่นามสกุลทุกวันนี้เหรอ
<laughs> พี่ที่ไม่รู้
เออแปล
ครับแปล
เออ
ว่าอะไรเออพี่ไม่รู้
ว่า ปราชญ์ของผู้มั่งคั่งสักอย่างอะไรประมาณนี้ครับประมาณนี้มันเป็นเหมือนคำสองคำมาบวกกันครับ
อ๋อ
อ๋อทั้งมีความรู้ทั้งร่ำรวย
อืม
อะไรอย่างนั้นนะครับเป็นประมาณนั้นจำไม่ได้เหมือนกันนะจริง
เออ
เออ
แล้วอย่าง
เออ
แต่พอเปลี่ยนปุ๊บแล้วก็มีลูกเลย
การความวุ่นวายอืม
เปลี่ยนปุ๊บแล้วก็มีลูกโอ้ยหลายอย่างครับทั้งมูเข้ามาคือปกติไม่เคยมู
อืม
ก็มูด้วยเปลี่ยนชื่อด้วยมันหลายๆอย่างประกอบกันสรุปว่าไม่รู้ว่าตัวผมเองหรือว่าลูกหรือ
อืม
<laughs> ไม่รู้ว่าธรรมชาติหรือว่าไสยศาสตร์อย่างนี้เหรอ
ว่า ไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ก็งงกันไปใหญ่
ใช่ ตอนเปลี่ยนอ่ะเขาบอกว่าภายในถ้าเปลี่ยนนะภายใน1
ค่ะ
ปีจะท้อง
อ่า
อืมแล้วมาไหมฮะ
ก็สัญญากับแม่ไว้คือจริงๆคุณแม่ไม่อยากให้เปลี่ยนค่ะเพราะว่าส่วนตัวเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนชื่อมา4 รอบแล้วเพราะคุณแม่เปลี่ยนหมอดูมา4
อืม อืม
คน
อ๋อ
เปลี่ยนจนแบบคนเขาจะไม่ให้เข้าประเทศแล้วนึกออกปะ
คื
เออเออเออ
เหมือนเป็นอาชญากร
เออ
อคุณแม่เนี่ยคืออย่าลำพังอย่าแค่เปลี่ยนชื่อเลยเปลี่ยน
เออ เปลี่ยนนามสกุล
นางสาวเป็น
อืมอืม
เป็นนางสาวเป็นนาง
นาง
เป็น
ก็ไม่
ยังแบบ
นาง
เออ
ยังรู้สึกสะเทือนใจ
อะไรอย่างเงี้ย
ลูกสาวฉันเป็นนางแล้วนะอย่างเงี้ย
เออ
ก็บอกขอไว้ว่าเอ้ยหมอดูบอกปีนึงถ้าปีนึงแล้วยังไม่ท้องนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนกลับอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า
ก็เลยมีเดิมพันกันเกิดขึ้นนะ
ใช่เดือน
สุดท้ายลูกชายก็คลอดเดือนธันวาพอดี
เท่าไหร่
อ่า
10 หรือ 11ประมาณเนี้ย
11 ธันวา
โค้งสุดท้ายเลย
โค้งสุดท้าย 1 ปีพอดีครับ
โค้งสุดท้ายใช่
เออ
จะไม่ให้เชื่อก็ไม่ได้แล้วนะ
ก็ไม่รู้
ก็นี่ไงก็เลยต้องใช้นามสกุลชื่อนามสกุลนี้ต่อไป
ก็เลย
เออ
มีสิทธิ์ใช้อย่างเต็มที่
มาดูย่านไหนครับแบบกระซิบกระซิบย่านนิดนึงได้ไหมคะ
หายไปแล้วหาตัวไม่เจอ
เชื่อป่ะ
จริงเหรอ
จริง
เชื่อป่ะเหมือนเขามาเพื่อเปลี่ยนชื่อให้เราอ่ะแล้ว
จริง จริง
แล้วหายไปเลย
เขาก็
จริงขาดการติดต่อตอนนี้ไม่มีเบอร์แล้วไม่รู้อยู่ไหนครับ
หายไปเลยติดต่อไม่ได้หายแบบหายไปเลย
เอออย่างความวุ่นวายเรื่องเอกสารเหรอพี่เขตเพราะเราเป็นนักธุรกิจด้วยเราต้องเอกสารนู่นนี่นั่นเยอะมากเลยนะ
ครับครับ ก็ มีแบบมีความวุ่นวายพอสมควรเปลี่ยนกันเยอะมากก็แบบก็เหนื่อยนิดหน่อยครับแต่ว่าคุ้มครับโอเคครับ
อืม เออ
แล้วจริงๆเวลาเขียนต้องให้เขียนเขตฐานทัพไหมหรือว่าไม่ให้เขียนแล้ว
อืม
คือจริงเขตฐานทัพยังใช้อยู่เป็นชื่อในวงการบันเทิงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อตามบัตรประชาชนเท่านั้นเองกับชื่อในการทำธุรกรรมต่างๆครับ
เป็นชื่อวงการ เออก็คือถ้าเป็นงานธุรกิจพี่เอกก็จะใช้เป็นชื่อเนี้ยเป็นชื่อ
ใช
ใช่
บัตรประชาชน่ใหม่
ใช่ครับใช่ครับแต่เขตฐานทัพยังคงใช้อยู่ครับใช้ไปเรื่อยๆครับ
ใช่
อ่าฮะ
ครับครับ
เพราะตรงนี้มันเลยทำให้เราเชื่อการมูว่าที่ยิ่งมูหนักก็จะยิ่งปังยิ่งได้ผลนะ
จริงๆเราก็ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะแต่ว่าก็คือเชื่อไว้ก็ดีแต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายอย่างประกอบกันเนาะอะฮะครับ
ใช่
อืมแล้วถ้ามีหมอดูมาทักใหม่บอกว่ามีชื่อใหม่แล้วปังกว่านี้อีกเอาไหมคะ
พอแล้ว พอเหอะ
ก็จะถามว่ามีวิธีอื่นด้วยไหมคะ
<laughs> อาจจะต้องทำอย่างอื่นไปก่อน <laughs> ครับ
เออก็เลยเป็นที่มาว่าเออหลายคนก็มองว่าจะมีลูกเพิ่มอย่างงี้
เออ
อ๋อ
โอ้โห
คือจริงๆโครงการมีลูกเนี่ยมี
จริงๆมี plan
plan ตั้งแต่ก่อนโควิดไง
อืม
เราไม่อยากจะโทษสถานการณ์ต่างๆแต่ว่ามันก็แบบ
อืม
มันทั้งเครียดทั้งเหนื่อยนะแล้วก็ความพร้อมอะไรต่างๆเนี่ยก็ลำบากจนล่วงเลยมาจนป่านนี้ก็จริงๆแล้วแล้วแต่ละครับไม่
ค่ะ อืม
ได้แบบว่าไม่ได้ปิดกั้นอะไรแล้วก็ไม่ได้คุมอะไรเพียงแต่ว่าถ้ามีก็มีถ้าไม่มีก็ไม่มีไม่เป็นไรละ
ค่ะ เออ
ครับ
ไม่ได้ห่วงเรื่องวัยเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่
เอ่อคิดว่ายังไหวอยู่ไหวไหมครับ
เออ
แต่ดูของดูแนทอยากมีมากดูแบบว่าเออ
<laughs>
เออ
พร้อมอ่ะ
คือหมอดูอ่ะเอาอีกแล้ว
มาหมอดูอีกแล้ว
เอาอีกแล้ววนกลับไปที่เดิม
หมอดูทำไมเธอ ชีวิตวนไว
เออ
ไม่
กับหมอดูเลย
คือเขาบอกว่าถ้ามีลูกสาวอีกคนน่ะเราจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม จะเสริมดวงกัน
อืม
ใช่ใช่ใช
อันนี้ต้องทำ
ทั้งห่มดทั้งมวลก็คือดวงล้วน
ไม่ได้งมงาย
<laughs> ไม่ได้งมงาย
เพราะว่าการที่ตั้งโจทย์ว่าต้องมีลูกสาวเนี่ยจะต้องพึ่งวิทยาศาสตร์เลยนะเพื่อความแม่นยำ
ๆอืม
คือคิดอยู่เพราะว่าแต่ว่ามันเคยทำมาค่ะแล้วก็ครั้งแรกอ่ะแล้วก็ไม่ได้ไงเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเฟลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เราก็ไม่ได้มั่นใจวิทยาศาสตร์เสมอไปเพราะอย่างที่บอกว่าเราลองแล้วแต่ว่าไม่ได้จริงๆเงี้ยไม่ได้เงี้ย
อืม มันไม่ได้อะคือเราลองทุกวิถีทางแล้วตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
อืมอืม
ซึ่งแต่ว่าถ้าอยากได้ลูกสาวก็ยังคิดอยู่ว่าเออหรือมันอาจจะต้องคัดไปเลยเพราะไม่งั้นก็ไม่รู้เดี๋ยว
อ่า
อืม
ได้ลูกชายมาอีกคนก็อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตรงตามดวง
อืม
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องทำเลย
ครับครับ <laughs> ไม่หรอกจริงๆเด็กผู้หญิงน่ารักก็จริงๆพอมีลูกชายคนแล้วถ้ามีลูกสาวอีกคนก็
เออ
perfect เนาะจริงๆแล้วอะครับ
อืมอืม
พ่อเขาอยากมีลูกสาวมางุ้งงิงทุกวันนี้ลูกชายกระโดดถีบอยู่
อ่า
ทุกวันนี้โดน
ก็
ทุกวันนี้
มันซ้อมทุกวันโดนมันซ้อม
จะโหดๆไปหน่อย
ใช่โดนมันซ้อมอยู่
ทุกวันครับครับ
เออเป็นนวมคุณพ่อตอนนี้คือยังไม่ได้
ครับ
limit ตัวเองว่ามาเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นปล่อยไปกี่ปีก็แล้วแต่เลย
หรือจะเริ่มเมื่อไหร่
แล้วแต่
มันต้องมีระยะเวลากำหนด
เออ
เอาดู
เริ่มเมื่อไหร่ดี
เอ้า
เอาจริงๆเขตฐานทัพอะเป็นคนกำหนดไม่ได้
อ๋อ
มันต้องอธิบายตรงนี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยว
นางเป็นคนแบบ
นะ
แฟนคลับดูที่บ้านไม่
นั่ง
เออ
เข้าใจคำนี้
นางเป็นคนกำหนดไม่ได้ไม่หรอกคือก็ปล่อยตามธรรมชาติค่ะเออก็แล้วแต่จังหวะเวลาโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ต้อง
นะครับ
เออ
ภาวนาไหมทุกครั้งพี่แนนว่าแบบผู้หญิงนะผู้หญิงนะอะไรเงี้ย
หรือครั้งนี้ต้องมูหนักกว่าเดิมนะ
เออ
ต้องปรึกษามาหมด
ไม่จริงๆมันอ่านก็มีในอินเทอร์เน็ตมันก็จะมีวิธีให้ได้
อาก็
อ่าอ่าอ่า
ลูกสาวต้อง
ศึกษา
อ่า
ทำยังไงอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่
ไป แต่มันไม่มีอะไรชัวร์100%หรอกจริงๆแล้วมนุษย์เราครับไม่มีจริงๆไม่ได้คาดหวัง
อืมอืม เพราะฉะนั้นก็จะไม่คาดหวัง
ใช่มีก็มี
อืม
แต่ดูสีหน้าดูคาดหวังนะครับ
มีก็มี
ๆจริงเหรอครับ <laughs>
ใช่ครับพี่เกด
เขา
โอ้โฮเก็บไม่มิด
จริงๆอ่ะเขาอยากได้มากกว่าเราอีก
เอาเหรอ
เออ
ใช่เขาอยากได้ลูกสาว
เออ
อืมครับ
เออ
อ่ะแล้วลูกๆตอนนี้กลับไปเรียนโรงเรียนได้หรือยังคะสองคน
เนี่ยกำลังจะณวันที่เราสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยพรุ่งนี้จะเป็นวันแรก
พรุ่งนี้
พ่อแม่มีความสุข
ของการเปิดเทอมไปแล้ว
เออ
มาก
ครับ
<laughs> เป็นยังไงคะ
คือการออนไลน์มันเป็นทำให้ชีวิตเราอะมีอะไรต้องทำเยอะมากเลยนะเพราะว่าตื่นเช้ามาแนทก็ต้องดูส่งลูกเข้าเรียนออนไลน์นะครับต้องจ้างครูพิเศษมาประกอบกับ
อืม อืม ค่ะ
nanny เขาอีกคนหนึ่งอะ
อืม
ใช้ผู้ใหญ่2คนดูแลเด็ก1คนทั้งวันอย่างเงี้ย
อืม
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 อ่าฮะ
ประมาณนั้น
เออ ก็เลยแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะเหนื่อยเป็นพิเศษ
ใช่ คือเหนื่อยเพราะว่าคือออนไลน์ยังไงไม่เหมือน onsite อะค่ะครูก็จะฝาก
อืม
activity กิจกรรมเหมือนฝากการบ้านมาให้ทำอะลูกก็ทำไม่ได้
อืม ค่ะ
เราก็ต้องไปสอนอย่างเงี้ย
จริง จริงจริงๆแล้วเด็กในวัยอย่างเขาอะควรจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนะครับควรได้ออกไปวิ่งเล่นที่โรงเรียนได้ไปสัมผัส
อืม มีสังคม
ไปสนามหญ้าไปสังคมไปเจอเพื่อนจริงคือกลายเป็นว่าเขาต้องอยู่กับคนที่คุ้นเคยเท่านั้นเองมันโลก
อืม ค่ะ
โลกมันแคบอะ
โลกของเขามันไม่กว้างอะเราก็รู้สึกสงสารลูกอะไรเงี้ยอืมครับ
อืมอืม โรงเรียนเขามีแบบมาตรการอะไรไหมคะเช่นว่าต้องมีผลตรวจทุกสัปดาห์อะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยให้
อ๋อมี
ต้องส่งผลตรวจ ATK ของน้องทุก2อาทิตย์ด้วยทุกอาทิตย์ละ2ครั้งค่ะทุกวันอาทิต
อ่า
อืม
ย์กับวันพุธ
อะฮะ
อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องส่งเข้าไปเขาถึงจะให้เข้าไปในโรงเรียน
อืม เอออันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพร้อมแบกรับ
อ้าว
ใช่
<chuckles> แล้วใครจะจ่ายล่ะครับ
ก็
จริงๆของลูกเราจะเป็นแบบน้ำลายหรือว่าเป็นยางจมูก
<laughs>
เออ
คือจริงๆโรงเรียนเขาก็
น้ำลาย
recommend จมูกแต่ว่าเราก็ไม่ไหวอะลูกเขาเด็กมาก
อืม มันเจ็บเนาะ
เขาไม่ชิน
อะแล้วก็อาทิตย์ละ2ครั้งก็ไม่ไหวสงสารเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้เป็นน้ำลายน้ำลายยังยากเลยนะ
อืม อืมอืมอืม
ขนาดเด็กเล็กอะแค่ให้บ้วนน้ำลายมันยังบ้วนไม่ได้อะ
เออ
ก็ยังยากอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆเขามีความกลัวไหมกับการที่ต้องไปโรงเรียนแล้วต้องแบบว่าเจอเชื้อโรคนอกจากเจอเพื่อน
ไปเสี่ยง
เอาจริงๆเด็กไม่สนใจเลย
เด็กเหรอเด็กไม่รู้เรื่องหรอก
คือเด็กมีความสุขในการที่ได้เจอเพื่อน
ใช่ คือเด็กขอให้ได้ไปอ่ะคนที่
ค่ะ
concern คือผู้ใหญ่
อ่า
ใช่
แต่เด็กนี่คือเขาแค่อยากไปเจอเพื่อนเขาแค่อยากไปเจอครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม แล้วในฐานะพ่อกับแม่เรามีกังวลไหมพี่ว่าแบบลูกเราไปโรงเรียนลูกจะถอดแมสไหมนะลูกเราจะไป
แล้วเรา หรือว่าเรามั่นใจว่าลูก
เรา
อะไรอย่างเงี้ย
เราสามารถปฏิบัติตามที่เราเตรียมการไว้ให้
เรื่องปฏิบัติตามสำหรับเด็กกับผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับผู้ใหญ่ต้องช่วยกันดูแลมาตรการการเข้มงวดของโรงเรียนต่างหากที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าอันนี้จะดูแลควบคุมเด็กในปกครองของคุณได้ดีแค่ไหนซึ่งสำหรับเราเองโรงเรียนนี้ก็ถือว่าโอเค
อืม อ่า อืม
อืม
มาตรการการควบคุมเข้มแข็งเพราะว่าไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าไปในพื้นที่ของที่นักเรียนได้เรียนนะครับเพราะว่าคือแค่ส่งข้างหน้าแล้วก็
เออ อืม
ผ่านเข้าไปเลยทุกคนก็มี
ก็ไว้ใจไปเลย
ไว้ใจได้เลยครับ
อืม
ครับ